สวัสดีครับคุณผู้ชมทั้งบ้านทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมผู้ชงนะครับที่โชว์รูมรถยนต์มือ 2 Perfect Car อยู่กับเราที่ช่อง Perfect Car Channel นะครับวันนี้เอา PPV 7 ที่นั่งนะครับแบรนด์ยอดนิยมบอกเลยว่าราคาดีราคาโดนมากๆนะครับสำหรับ Fortuner คันนี้นะครับก่อนไปชมคลิปกันนะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถเข้าใหม่อย่างเช่นคลิปนี้ครับนะวันนี้ที่ผมหยิบมาให้ดูนะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับ 2.4V เกียร์ออโต้เป็นโฉม 2018 เลยนะครับนะดิสเบรก4ล้อนะครับนะแล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้าอีกด้วยนะราคาดีราคาโดนนะครับนะราคาตั้งขายอยู่ 947,000 บาท แถมยังมีโปรโมชั่นครับออกรถเพียง 999 บาทนะครับมีส่วนลดให้อีก 50,000 บาทนะครับราคาก็จะเหลือเพียงแค่ 897,000 บาทเท่านั้นนะครับเลขไมล์ใช้งานมาเพียงแค่ 180,000 โลมาดูตัวรถกันสภาพแบบเข้ามาใหม่ยังไม่ได้เก็บงานเลยบอกเลยว่าแค่ล้างดูดฝุ่นอย่างเดียวนะครับนี่นะครับบอกเลยว่าคันนี้ได้สภาพมาค่อนข้างแบบโอเคมากๆเลยนะครับนะสำหรับ Fortuner คันนี้นะครับนะไฟหน้าเป็นบีม LED นะครับแบบนี้ นะครับมีไฟ Daylight ให้นะครับไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะครับชุดโครเมียมบอกเลยว่าคันนี้มาแบบว่าใหม่ๆเอี่ยมๆเลยเงาๆกันไปเลยนะครับสำหรับ Fortuner คันนี้นะครับนะตัวรถนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างหลักนะครับนะไม่มีตัดต่อดัดแปลงพันธุกรรมตัวรถนะครับหรือไม่มีพลิกคว่ำนะครับจมน้ำไฟไหม้ไม่มีแน่นอนนะครับเลขไมล์เป็นไมล์แท้ 100% มีการรับประกันลงสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะครับผมนะโอเคครับมาดูนะครับคันนี้ถ้าบอกตำหนิจะเชื่อไหมเคยมีเก็บสีฝากระโปรงหน้ามาก็คือน็อตฝากระโปรงมีรอยแกะนิดนึงเดี๋ยวไปดูช่วงท้ายคลิปผมจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับแต่ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผมมาดูด้านข้างครับ ประมาณนี้นะครับกระจกนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวสอดแทรกอยู่ด้วยเป็นกระจกแบบพับไฟฟ้าด้วยปรับไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้ นะครับดูฮะภายในครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้เห็นไหมฮะตัวเนี่ยตั้งแต่ปี 17-18 ขึ้นมาจะเบาะไฟฟ้าคนนั่งข้างจะเป็นอาจจะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยเบาะคนนั่งข้างนะครับ โอเคนะครับนี่ฮะน็อตประตู อันนี้น่าจะมีการเคลมสีประตูมาบ้างนะครับมีรอยแกะประตูนะครับอันนี้ให้ดูก่อนเลยนะครับ นี่คือตำหนิของตัวรถมีเท่านี้เองขาย 947,000 และยังมีส่วนลดให้อีก 50,000 บาทนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน นะครับ Fortuner 2.4V แน่นอนครับมีกล้องมองหลังมาด้วยนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นตัว V นะครับเป็นแบบฝาท้ายเป็นแบบเปิดแบบไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้ นะครับนะ โอเคนะครับเสียงก็จะมาอีทอาร์ตไปหน่อยนะเพราะว่ายังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับตัวนี้มีเข้ามานะครับแล้วก็ เคมสีฝากระโปรงหลังตัวนี้เคยมีเคมสีมานะครับมีเฉี่ยวชนตามการใช้งานปกติตามสภาพของรถมือ2นะครับที่เก็บสัมภาระนี่ด้านนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยแล้วก็เป็นที่นั่งคนที่6หรือที่7นี่นะครับเวลาพับเก็บก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นะครับแล้วก็เครื่องมือแม่แรงจะอยู่ในช่องนี้ฮะ แบบนี้ฮะเครื่องมือแม่แรงนะครับแล้วก็ตัวปิดขาเบาะตัวนี้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเอาไว้ปิกนิกได้นะตัวนี้มีจุดปล่อยไฟ 12 โวลต์ให้อีก 1 จุดตรงนี้เลยด้านท้ายนะครับผม โอเคครับในส่วนของยางอะไหล่ก็อยู่ด้านล่างนะครับมีให้ครบถ้วนเลยนะครับยางอะไหล่ก็มีให้ นะครับ สำหรับคันนี้นะครับใครสนใจเนี่ยอยากออกรถฟรีดาวน์ด้วยเงินออกรถเพียง 999 บาทถามว่าค่างวดผ่อนเท่าไหร่นะครับอยู่ประมาณ 15,000 กลางถึง 16,000 นะครับก็ขึ้นอยู่กับดอกเบี้ยที่ลูกค้าได้รับนะครับอยู่ที่เครดิตลูกค้าด้วยแต่ถามผมได้เลยนะว่าตอบได้เลยว่าออกง่ายได้ทุกอาชีพจริงๆนะครับขอเพียงแค่เป็นอาชีพสุจริตนะครับตรวจสอบได้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวพนักงานบริษัทผู้รับเหมาเกษตรกรออกได้เลยนะครับเพียงแค่ธนาคารประเมินรายได้เนี่ย 30,000 บาทต่อเดือนถ้ารายได้ไม่พอนะครับคนเดียวสามารถเอาคนในครอบครัวมากู้รวมได้นะครับนะง่ายๆนะครับเอกสารก็ใช้เพียงแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับนะอ่ะเดี๋ยวไปดูตรง ข้างในภายในตรงคนขับกันบ้างครับไปครับ โอเคครับเปิดเข้ามานะครับ คันนี้นะครับก็จะดูในส่วนของกระจกกันเลยนะครับเป็นกระจกแบบไฟฟ้านะครับตัวนี้แบบออโต้ไฟฟ้าทั้งหมด4บานนะครับระบบ central lock มีตัวล็อกกระจกมีนะครับแล้วก็กระจกมองข้างเป็นแบบพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับถัดเข้ามาก็จะเป็นระบบ push start นะครับตัวนี้ นะครับผมถัดลงมาที่เลขไมล์ฮะเลขไมล์ก็จะเป็น 184,770 โลนะครับพวงมาลัย multifunction ทั้ง2ฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับโทรเข้าโทรออกรับสายโทรเข้าโทรออกแล้วก็เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนช่องได้นะครับตรงนี้ฝั่งขวานะครับก็จะดูโหมดที่หน้าจอนะครับตรงนี้นะครับนะดูสัญญาณเตือนต่างๆดูค่าต่างๆของตัวรถได้นะครับตัวนี้ โอเคครับ ฝั่งขวาครับก้านฝั่งขวานี่ก็จะเป็นระบบเปิดปิดไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นการเปิดไฟหน้าแบบระบบออโต้ด้วยนะครับมีแบบออโต้ด้วยนะครับผมตัวนี้ ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นระบบที่ปัดน้ำฝนนะครับตั้งความเร็วความช้าได้ตัวนี้นะครับหน้าจอครับ มีหน้าจอแสดงผลนะครับกล้องมองหลังมีให้นะครับแล้วก็ Navigator ในตัวมีบลูทูธ FM AM นะครับ HDMI ครบถ้วนเลยคันนี้นะครับแต่ว่าจริงๆต้องใส่ SD card ก่อนซึ่งตรงนี้เรามีอยู่แล้วนะครับวันส่งมอบเนี่ยเราจะเอามาใส่ให้นะครับเนื่องจากเราเก็บไว้ถ้าหายเนี่ยมูลค่าค่อนข้างสูงเลยนะครับถัดลงมาครับเป็นแอร์ระบบดิจิตอลออโต้นะครับตัวนี้ นะครับผมแล้วก็ด้านล่างก็จะมีจุดปล่อยไฟ 12 โวลต์อีก 1 จุดนะครับตัวนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นช่องเสียบต่อ USB กับ AUX นะครับ นะครับยังรองรับระบบอยู่เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้นะครับมีทั้งโหมด ออโต้แล้วก็โหมด manual นะครับ manual ก็ตบมาข้างนี้นะครับมีทั้งหมด 6 เกียร์ด้วยกันนะครับผม นะครับมีโหมดขับขี่ให้เลือกถึง 2 โหมดนะครับนะเป็น Eco Mode นะครับก็คือจะล็อกรอบรถเนี่ยให้วิ่งอยู่แต่ในโหมด Eco เพื่อความประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ในส่วนของ Power Mode เนี่ยก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับที่แตะคันเร่งไม่ต้องลึกนะครับรถก็จะออกตัวค่อนข้างดีนะครับระบบการลื่นไถลมีให้นะครับตัวนี้ครบถ้วนเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกันตัวคนขับนะครับปรับได้ทั้งหมด 6 ทิศทางนะครับตัวนี้โอเคครับเดี๋ยวไปดูใต้ฝากระโปรงรถกันบ้างนะครับผม โอเคเปิดฝากระโปรงมาแอบตกใจนิดๆนะครับอันนี้อาบน้ำแต่ข้างนอกยังไม่ได้ทำความสะอาดภายในก็คือเดิมๆมาเนี่ยมันก็จะมีคราบขี้ฝุ่นแบบนี้แต่เดี๋ยววันส่งมอบเนี่ยผมเก็บให้หมดเลยนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยหมดจริงๆใจร้อนนะจริงๆจะให้ทีมงานจะขอเก็บ ความสะอาดก่อนแต่บอกไม่เป็นไรฮะเอามาให้ดูก่อนได้เลยนะครับนะเห็นรอยที่ฝากระโปรงไหมฮะอันนี้อาจจะมีเคมสีจากฝากระโปรงมานะครับตัวนี้นะอาจจะมีเคมสีจากฝากระโปรงมามีรอยแกะรอยไขบ้างนะครับแต่ตัวล่างนะครับอยู่เหมือนเดิมนะครับแผ่นเพจชัดเจนป้ายมก.อยู่ครบนะครับนะคานหน้าครับนี่สีเดิมนะครับคานหน้าเป็นสีเดิมแน่นอนตัวนี้คานหน้าคานกลางคานข้างสีเดิมหมดนะครับ โอเคเครื่องยนต์นะครับ 2.4 ลิตรนะครับหรือ 2,400 ซีซีนะครับ ราคาโดนใจมากนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับกับตำหนิที่บอกได้เลยว่าไม่ได้เยอะมากนะครับธรรมดาครับรถมือ2มีขับมีเฉี่ยวชนตามการใช้งานมีแน่นอนนะครับเราไม่ได้ขายฝันไม่ได้ขายความสวยงามนะครับบอกเลยว่าเราขายความจริงใจนะครับใครชอบคันนี้ผมย้ำรายละเอียดให้อีกทีนะครับสำหรับ Toyota Fortuner 2.4V นะครับเกียร์ออโต้รถปี 18 นะครับวันนี้เอามาขายให้ในราคา 947,000 บาทยังไม่พอแค่นี้มีโปรโมชั่นจอง 999 บาทแลกส่วนลดไปอีก 50,000 บาทฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการอีกมูลค่า 20,000 บาทฟรีไปเลยนอกจากโปรโมชั่นดีๆแบบนี้แล้วนะครับนะยังมีรับประกันหลังการขายอีกด้วยนะครับรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU นะครับสูงสุด 1 ปีหรือ 10,000 โลนะครับดูว่าไหนถึงก่อนเรารับประกันตามปีรถนะครับผมนะ ยังไม่พอแค่นี้นะอยู่ต่างจังหวัดอยากซื้อรถกับ Perfect ทำไงผมมีไฟแนนซ์ส่งไปเซ็นได้ทุกจังหวัดเลยในประเทศไทยนะครับนะไม่ว่าพี่จะอยู่จังหวัดไหนส่งไปเซ็นทั้งที่บ้านก็ได้ที่ทำงานก็ได้สะดวกมากครับนะซื้อง่ายพอๆกับซื้อของใน Shopee หรือใน Lazada เลยทีเดียวนะครับผมนะก็ประมาณนี้ส่วนใครอยากเข้ามาดูตัวจริงนะครับสามารถเข้ามาดูรถที่โชว์รูมได้นะครับตั้งอยู่ที่ซอยลาซา87 ถนนสุขุมวิท 105 แขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพมหานครย้ำอีกทีนะค่างวดแค่ 15,000 ถึง 16,000 บาทฟรีดาวน์นะครับหรือถ้าใครอยากดาวน์เพิ่มเติม 5% ถึง 30% ติดต่อสอบถามเรื่องค่างวดเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ 097-181-8000 ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ